ครับสวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับ ตอนนี้ประเทศเกาหลีใต้ หกโมงเช้าพี่น้องหมอกไล่เป็นตาไครับหมอกไล่แล้วพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับตอนนี้ประเทศเกาหลีนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว พี่น้อง นี่ก็ ไปตัดผักแต่เช้าเลยพี่น้องมานี่ พี่น้อง นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อครับที่เป็นกำลังแรงใจกันมาตลอดนะครับ พี่น้องหมอกลาย นะครับ หมอกลายครับ นะ ตัดผักพี่น้องมื้อนี้มื้อสุดท้ายนะครับอาจสิแล้วนะครับ อาจจะแล้วนะพี่น้อง ต่อไปก็สิไปทำการรื้อบักแตงบนเขานะครับฮะ เบิ่งผลงานเขาต่อไปเนาะพี่น้อง เขาจะเป็นจังไดนะครับ ชมผลงาน หลังจากเขาตัดผักนะครับตัดผักเสร็จหมดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ได้หาสิบกล่องพี่น้องตัดแตะเช้ามา แล้วหมดแล้วครับตัดผัก หาห้องพี่น้องตัดอยู่สามมือนะครับ มื้อนี้ก็สิมาโละแตงพี่น้องสิมาถอนแตงทิ้งพี่น้องแต่ว่าเก็บก่อน เก็บไว้แต่กินพี่น้องสิไปแช่ตู้เย็นง่ายไว้ครับ แบบเฮาละตาพี่น้องน้อยๆแน่ๆยังสิเอาหมดครับ คือเอาไปใส่กินพี่น้องสิไปแช่ตู้เย็นง่ายไว้นะครับ เก็บออกมาหมดแล้วก็ทำการถอนพี่น้องมื้อนี้ นะครับภารกิจเฮามื้อนี้ก็คือ ตัดผักตะเช้าพี่น้องอากาศก็เริ่มเย็นแล้วเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็ รู้สึกได้เลยครับว่า เริ่มปวดเล็บแล้วพี่น้องเย็นอากาศเย็นแล้วครับปีนี้รู้สึกว่า สิหนาวเร็วอยู่พี่น้องเกาหลีปีนี้ นะครับรู้สึกได้ครับ จังนั้นก็จะได้ เก็บเสื้อผ้า กันหนาวออกมาซักนะพี่น้อง เย็นครับเย็นแล้วตอนเกาหลีบ้านเขาก็จะว่าเป็นหนาวแล้วนะครับแต่ว่าเกาหลีนี่ถือว่าอากาศดีพี่น้องช่วงนี้ นะครับวันนี้เขาก็จะเก็บแตงพี่น้องถอนออกมาครับ มีอยู่เจ็ดเฮาพี่น้อง ลื้อถอนนี่ ถอนซื่อๆนี่ มือเดียวกันแล้วพี่น้องแต่ว่ามันสิมาซาตอนเขาเก็บเสือกแล้วก็คนออกมาทิ่มนี่นะครับ เจ็ดเฮาผักเขาตัดแล้วหมดแล้วก็สิมาถอนเป็นระยะรอผักพี่น้องก็สิมาถอนแตงทิ่มครับ ถอนแตงถิ่มเก็บพยงพยางยังดื้อสายยงสายยาง เพียเตรียมดินสิปลูกผักสลัดพี่น้องผักสลัดเฮาก็สิเริ่มใหญ่แล้วครับที่เฮาเพาะมื้อนั้นครับ เอา ได้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะครับที่ เป็นกำลังแรงใจกันตลอดนะครับ ขอบคุณ ครับ บัดนี้เบิ่งภารกิจเฮาต่อไปพี่น้อง พี่น้อง มีอยู่หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเจ็ดเฮาพี่น้องมีทั้งหมดเจ็ดเฮาขึ้นไปถึงนี่ครับ บักแตงหานะครับแล้วก็บักเขือเทศสองนะครับที่ลือมื้อนี้พี่น้อง นะครับ ลือทิ้งสิเก็บออกมาหมดเมิดนะครับบ้านนี้แต่ละเฮาพี่น้องเบิ่งพี่น้อง บ่แม่นเฮาสั่นๆนะครับพูนพี่น้องเดี๋ยวไปแต่ละเฮา เฮ็ดเดือนกันสองคนจังซี่แหละครับ กับแฟนนะครับเฮ็ดสองคน แต่ละเฮานี่พี่น้องเมืองนดทั้งหมดมีสี่สิบสองเฮานี่ภูมิเฮ็ดอยู่นี่พุ่นละ ห่วย มันมันสั่นๆนี่พี่น้องแต่ละเฮา ที่แหละครับเฮ็ดย้อมกันสองคนที่แหละครับคืองานตะเกียเพิ่นก็บ่ได้เร่งได้หยังคือเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดตามกำลังเฮานี่แหละพี่น้อง นะครับ เฮ็ดสองคนอยู่นี่หกปีนี่แหละพี่น้องแต่อยู่ ทำเพิ่นมาเนี่ยครับเบิ่ง นะครับ พี่น้อง ทำเก็บ เก็บออกมาแล้วก็สิได้รื้อนะครับพี่น้อง อันรื้อมันมือ มือเดียวนี่เก็บเฮานี่แล้วพี่น้องถอนแต่ว่ามันสิมาสาน เก็บกิบนะครับกิบนี่แตงนี่พี่น้องก็ สาน้ำตัวนี้เราก็มาเก็บเสือกนะครับนี่เสือก นี่แหละเครือปักแตงพี่น้องเครือปักแตงเกาหลี ก็สิ เสือกเส้นเดียวนี่แหละครับนี่ เครือปักแตงเกาหลีนะครับ เอา พุ่นละพี่น้องอาดลาดพุ่นละ เก็บออกมาไว้แต่กินก่อนพอสิลือนะครับ ไอ้เบิ้งพี่น้อง ผลงานห้องมือนี่นะ อ่าไปจักหน้อยพี่น้อง พี่น้อง หมอกลงช่วงนี้นี่ นะครับช่วงนี้นี่เห็นเป็นละอองน้ำ เดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งออกจากน้ำจะเป็นน้ำแข็งพี่น้อง เกาะติดผยางเลยครับ คอที่ดังกุ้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 งแตกคุกคุกพี่น้องช่วงนี้เป็นน้ำค้าง เดือนพฤศจิกานี่ ฮอดธันวาไปเรื่อยๆจนฮอดเมษานี่น้ำแข็งเกาะอย่างเดียวครับผยางพี่น้อง โอ้คุณเกาลัดเขาก็ได้พี่น้องเอ้ย จะสิได้เก็บต้มแล้วครับ พี่น้อง ก็จะได้เก็บต้มแล้วก็จะได้เก็บต้มแล้ว ครับ เขาลูกนี่มดลูกพี่น้อง นี่แต่ต้นมะเกาลัดอย่างเดียวครับ แต่ว่าเขามาเก็บนี่ได้กินแต่หมากน้อยดอกพี่น้องหมากใหญ่อะเพราะท่านอาจุมาเขาเจ้ามาเก็บไปขายไหมพี่น้อง นะครับ เป็นน้ำครับพี่น้องลูกเกาลัดเบิ่งนะพี่น้องผู้ใดเคยเห็นนั่นเปียกมันเป็นจังซี่ล่ะ นี่แต่น้ำนี่นี่ ใบมันคือใบบักเงาะนะครับ น้ำมันสุกครับมันก็แตกหล่นลงมาข้างล่างนะครับ จะมามาหาเก็บขันท่านเพิ่น แต่ว่า ท่อโปมือโปหยังนี่ก็นั่นหรอกแต่ว่าขันท่อหมักท่อโปรตีนแล้วก็ เขาเจ้าเก็บ จะมาเก็บไปขายเนาะครับ เอา โอ้แดดก็ขึ้นย่ำซ้ำแล้วพี่น้อง ชมผลงานเราต่อไปนะครับมันได้สองตาแล้วพี่น้องสองเฮา พี่น้อง ได้เก็บออกแล้วนะครับนี่ จากตา เกียรติตาหนึ่งเตียงหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้หกเจ็ดตาอยู่พี่น้องนะครับ หลังจากเขาเก็บออกแล้วก็จะเป็นการถอนนะพี่น้อง การถอนออกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ ห้าเฮาพี่น้อง เตียงห้าเฮา แล้วก็บักเขือเทศสองเฮานะพี่น้อง เป็นเจ็ดนะครับ ลืมมันพี่น้อง ทำการถอนนะครับ เปียดเอ็มแซมแหละพี่น้อง นะครับ ทั้งหมดทั้งเทิงนี่มีสิบเฮาครับพี่น้อง มีสิบเฮานะครับแต่ว่า สองเฮานี่ ถอนออกแล้วพี่น้อง นะครับ ถอนทำความสะอาดแล้วก็สิประมาณนี้พี่น้อง นะครับ มันก็ เขือเทศเห่าผลทั้งในผลอีกเห่าหนึ่งสีถอนพี่น้องแล้วก็เห่านี้นะครับ ทั้งหมดเจ็ดเห่านะครับ พี่น้อง เขือเทศบ้านเขาเจ้า สูงเลยพี่น้อง โอ้มันหล่มนะครับ มากับ ว่างามเลยพี่น้องก็จะถอนแต่ว่าเก็บนะครับเก็บ ออกหมดแล้ว สูงเลยพี่น้องเขือเทศบ้านเขาเจ้าแล้วก็คือกันครับกับบัก เขือเขาโอ้ก็เอินคือกันกับบักแตงนะครับ ใส่ เสือกดึงขึ้นคลิปนี้เพื่อกันนะครับ ฮะทำการถอนมันนี่นะพี่น้อง งานเขาแต่ละมือกันประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> นี่ก็ถ่ายไว้นะครับเพื่อสักมือนึง เขากลับบ้านไปกัน ถ้าคิดฮอดความทรงจำในเกาหลีก็สิได้เบิ้งนะครับพี่น้อง ถ่ายลงให้พี่ให้น้องเบิ้งแน่นะครับ เก็บความทรงจำดีๆว่าแน่นี่เขากลับไปเกิดเขาเมียเขาลา ปีหน้าอยู่ดีมีแห้งจะกลับบางทีแล้วมาพี่น้อง แต่ว่าคนเกาหลีนี่ เฮ็ดงานนี่เฒ่าแก่นี่ส่วนมากนี่สิมัก เว้าคำเดียวพี่น้องไปรีไปรีนี่คือเร็วๆเร็วๆนี่ ประเทศเลย เกาหลีนี่ผู้ใดเคยมาเกาหลีก็สิรู้จักนะครับ ไปรีไปรีไปนี่เร็วเร็วเร็วเร่งเฮา แต่ว่าเฒ่าแก่ผมนี่นะคำนี้บ่มีครับ ไปหม้องอื่นนี่มีหมดเฒ่าแก่ผมบ่เคย บอกคำว่าไปหลีบ่มีเลย มีเป็นบางเป็นบางเทื่อมีตั้งแต่ ช่วงเวลาสิพาไปกินข้าวแล้วพาไปเที่ยวสิเฮาแต่งตัวซ่าสิเพิ่นก็สิเว้าอยู่เร็วๆมันไปรีไปรีจังซี่มีอยู่แต่ว่าในงานนี่เฒ่าแก่ผมสิบ่มีคำนี้พี่น้อง เราบ่มีคำว่าไปหลีแล้วมันสิมีแต่บอกว่าซันซันฮีซาซาสโลสโลเฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่นะ ดีครับถึงผมถึงดูเพิ่นได้ฮอดป่านนี้พี่น้องเฒ่าแก่ผม นะครับเอา ชมผลงานเฮาต่อไปนะครับพี่น้อง เก็บบักแตงได้แล้วว่าสิได้ถอนบักแตงบ่ได้ถอนครับเปลี่ยนแผนพี่น้อง เอามาถอนหญ้าผักก่อนครับ สิบสองเฮาพี่น้องพูดลงไปผลข้างล่าง ต้องสามมือสิเลี้ยววะครับหญ้าหลายคักพี่น้อง ผักที่เฮาตัดนะครับพี่น้อง ผักที่เฮาตัดแล้วมันมันหน่อยอยู่ครับ ลวกหญ้าซะก่อนนะท่านว่า ลวกหญ้าแล้วหมดแล้ว มีอยู่สิบห้าเฮาพี่น้องที่ผักมันหน่อยอยู่นี่ครับผักที่เฮาตัดไปแล้วมันแล้วครับผักทุกกัด ลวกหญ้าแล้วหมดแล้วจังค่อย ไปถอนหมักแตงมาสั่นพี่น้องมึงดู หญ้าก็หลายหลายครับ บอกว่าแล้วปีหน้าบ่ปลูกแล้วพี่น้องผักทุ่มนี้บ่ปลูกแล้วครับหลังจากโลบักแตงแล้วเราก็สิปลูกผักท้องต่อเลยพี่น้องนะครับปลูกบักแตงต่อครับโอ้ปลูกมันบักอื้อต่อครับ ปีนี้ทดลองพี่น้อง ทดลองผักทุ่มนี้บ่ผ่านแล้วพี่น้องเพราะว่ามันยุ่งยาก ปีหน้าก็ถ้าว่าบ่ปลูกก็สิหลังจากถอนบักแตงแล้วก็สิปลูกบักอื้อต่อคือทุกปีนะครับ เลยพี่น้องเอาเบิ่งพี่น้อง ผลงานเฮาต่อไปถอนหญ้าโอ้อุบาทอุบวยพี่น้อง หญ้ายังมาผุดมาพ้อยเถอะ อืมพี่น้อง หลังจากเลิกงานแล้วนะครับเลิกงานแล้วก็มาสวนพี่น้องปลูกมะเขือพี่น้องผมปลูกมะเขือไว้ใส่กินนะครับพี่น้อง พายุมาบางหนึ่งกัน พายุมาเนาะครับบักต้นมะเขือล้มเมิดพี่น้องมึง อันไหนมันแพงนะครับเขาซื้ออยู่ในประเทศเกาหลีพี่น้อง มันแพงเขาก็ปลูกกินนะครับ อืมพี่น้อง ติมไปฟังคุณก่อน อ่า ว่าได้มาเบิ่งหลายมือพี่น้องเบิ่งพายุเขา วานมือก่อนนะครับต้นมะเขือลุ่ม พี่น้อง อันใดที่มันแพงนะครับเขาก็ปลูกกินนะครับนี่ผักอีตูพี่น้อง นะครับผักอีตู กินบ่ทัน แก่หมดแล้วพี่น้อง นะครับ ดกคักครับอื้อ เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดอยู่เกาหลีกัน ใกล้ๆภาคเหนือก็มาเอาเด้อครับพี่น้อง ปลูกนะครับ ปลูกมันตะผลพี่น้อง กำลัง ดกพี่น้อง กำลังออกลูกกำลังดกเลยครับ เป็น มะเขือยาวพี่น้อง อันนี้มีแต่ผมปลูกเองนี่ครับพี่น้อง ฟังเนี่ยครับโอ้ดกครับพี่น้องวันนี้มาหลายมือ ครับ อือ กินทันมั้งเนาะผลพี่น้อง ดกคักครับผม กำซึมนี่พี่น้อง นี่ครับ ได้พอปลูกกินแล้วก็ปลูกนะครับพี่น้องโอ้ดกคักดกคัก มันออกแล้วมันออกกินว่าทันเก็บไป ใส่ตู้เย็นได้พี่น้อง เต็มตู้เย็นอยู่ครับ เก็บไปใส่ตู้เย็นได้เนาะพี่น้อง กินบ่ทันครับสองคนหนึ่งต่อแก่เพิ่นก็กินบ่เท่าไหร่ พี่น้อง โอ้ สวรรค์คักครับ โอ้ ดกคักดกแง่เลยพี่น้องเออ โอ้ ดกครับดกพี่น้อง จานเย็นเตียนนะครับ เอาเก็บก่อนพี่น้องบาดนี้ ได้เก็บเต็มถุงพี่น้อง <laughs> บ่ได้มาหลายมื้อนะครับมึงพี่น้อง เว้าคักเนาะเก็บเตรียมถุงมาซั่นมึงพี่น้อง ฝั่งนี้ก็เป็นบักทั่วพี่น้อง แต่ว่าบักทั่วผม สี่เดือนแล้วบ่ทันเป็นหมากไหมพี่น้องเป็นจังไดคือเป็นจังซั่น แต่ว่าหัง งามขนาดครับ เนี่ย บ่มันคุ้มน้อยๆเด้พี่น้อง แต่ว่าปีกายก็ปลูกจังซี่ล่ะครับผมปลูกจังซี่ล่ะ จนสิเข้าหน้าหนาวพี่น้องหมากค่อยออก นะครับ โอ้ วัวรั่วอยู่พี่น้อง ทั่วใหญ่ บ้านเฮาเด้ครับ หมากนี่ เก็บค่าแขนพี่น้อง นะครับ วันมันผมปลูกยามใดนี่สี่เดือนห้าเดือนเขาได้กินนี่พี่น้องบ่ว่าโพดนี่ปลูกตั้งแต่เดือนมีนามั้งครับ ตอนนี้ก็เดือนกันยาแล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ว่ามันเดือน มกรากุมภามีนาปลูกตั้งแต่มีนาครับเนี่ยเดี๋ยวนี้เดือนกันยาแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันได้มีหมากอยู่ <laughs> เบิ่งครับแต่ว่าหังงาม ปีกายคือกันพี่น้องปีกายก็จังซี่ล่ะบัดนี้ไปมีหมากช่วงใด ตุลา พี่น้องทั่วอีหยังมาพูดมาเผยแดนบักทั่ว สี่ห้าเดือนบ่ โอ้ดกคักพี่น้อง ยอดมันใหม่แต่ว่าหมากบ่ทันมีเอ้า คันมันออกหมากแล้วเดี๋ยวผมสิมาให้พี่น้องเบิ่งว่ามันยาวส่ำใดนะครับ เอาเก็บ บักเขียก่อนบัดนี้พี่น้อง ฝั่งนี้กับผักกาดที่เราปลูก นะครับปลูกกันที่ว่าผม รีวิวให้เบิ่งพี่น้องเนี่ยผักกาดเขียว ผักกาดเขียวใหญ่ครับ ปลูก ไว้แต่เฮ็ดกิมจิพี่น้องหลังจากเฮ็ดกิมจิแล้วเราก็สิขายพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดกิมจิของเราประเทศนี้เขาเจ้าเฮ็ดกิมจิครับ โอ้งามครับพี่น้องผักกาด บ่ได้มาสามนี่ครับปลูกแล้วๆเลย ครับ ฝั่งนี้ก็บักเขือ <laughs> พริกก็บ่ได้มาเก็บจักเทื่อพี่น้องพุ่น ไว้ถิ่มซื่อๆครับ บ่มีเวลา มาสวนเจ้าของ นะครับ พี่น้องเมือง ไว้ถิ่มซื่อๆเด้ครับปลูกปลูกไว้ซื่อๆพี่น้องถ้าว่าหังบ่ค่อยกินบ่เผ็ดปานใดเด้ครับบักพริกบ้านเขาเจ้าพริกใหญ่พี่น้อง แต่ว่าถ้าผักผมน่ะโอ้ยปลูก พี่น้องเขียวดึกๆนะพุ่น สองฝั่งนี่ครับปลูก เฮ็ดกิมจิของเจ้าของแล้วก็ ที่เหลือก็ขายพี่น้อง ผักกาดนี่ครับ ขายไปเขาเจ้าเฮ็ดกิมจิขายเขาโรงงานนะพี่น้อง หัวนี่ได้อุ้มบ่พี่น้องเดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งครับ พอดีหิมะลงพี่น้องเนี่ยหิมะลงได้เก็บครับ หิมะลงแล้วก็ได้เก็บพอดีได้ตัดพอดี ผักอันกาดนี่ครับแห้งหนาวเท่าใดแห้งฮ้อเนี่ยผักกันเนี่ยแต่ว่าเขาสิเก็บช่วงหิมะลงพี่น้อง เดี๋ยวผมสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะครับ